สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุ้ยก่อนเขี่ยครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ก็คัดมา สาม คู่ด้วยกันนะครับ คู่แรกก็เป็นโปรแกรม เอ เอฟ ซี Champions League ครับ ระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี ครับพบกับโซเรโซโอซาก้านะครับสำหรับอีก สอง คู่ครับก็จะเป็นโปรแกรมยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ คู่ที่ สอง ก็เป็นเช็คครับพบกับเดนมาร์กครับสำหรับคู่ปิดท้ายก็เป็นยูเครนครับพบกับอังกฤษนะครับก่อนที่จะไปฟังพรีวิวฟุตบอลนะครับก็ฝากกลุ่ม วี ไอ พี เลยนะครับมีทั้งบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งและมีทีเด็ด วี ไอ พี ครับแจกให้กับสมาชิกภายในกลุ่มเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับท่านไหนครับที่สนใจครับก็คลิกลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ด้านล่างไลน์ได้เลยนะครับและที่สำคัญครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ channel ของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปฟังพรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับก็เป็นโปรแกรม เอ เอฟ ซี Champions League นะครับก็การท่าเรือครับพบกับโซเรโซโอซาก้านะครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่สนามช้างอารีนานะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ สำหรับทั้งคู่นะครับที่พบกันมาล่าสุดนะครับก็เสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดูฟอร์ม ล่าสุดของทั้งสองทีมกันเลยครับสำหรับการท่าเรือครับก็ชนะหนึ่งแพ้สองเสมอหนึ่งครับสำหรับโอซาก้านะครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับเรามาดูความพร้อมในวันนี้ครับสำหรับการท่าเรือครับ กุนซือสราวุธตีพันธ์นะครับเพิ่งจะเจ้าให้กับโซเรโซโอซาก้ามาในแมตช์ล่าสุดครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก็ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับแค่รอเช็คความฟิตของวรวุฒิศรีสุภาครับนายทวารเบอร์หนึ่งครับที่จะทัน ช่วยเพื่อนในเย็นนี้หรือไม่นะครับก็สำหรับโค้ชอู๊ดครับก็เตรียมวางแผนมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับโดยมี ซิโกโซเรียสนะครับก็แข่งแก่งมากประสบการณ์วัย สามสิบสี่ ปีครับจะยืนหน้าเป้าราตข่ายครับแล้วก็มีโกซินกีก็ศิวกรจตุประสาทครับรับหน้าที่สร้างสรรค์ในแดนกลางนะครับสำหรับโอซาก้านะครับก็กุนซือ เลวิคอปปินะครับก็เพิ่งจะเสมอกับท่าเรือมาด้วย สกอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งครับก็ยังนำเป็นจ่าฝูงกลุ่ม เจ อยู่ครับสำหรับ สภาพทีมล่าสุดก่อนฟาดแข้งครับไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับนั่นหมายความว่าขุมกำลังตัวหลักก็อยู่กันครบนะครับ สำหรับวันนี้ก็เตรียมมาในแผน สี่ สี่ สอง นะครับก็โดยมีโยมิดะโอคุโบะนะครับที่ ลงไปทั้งหมดแล้ว สิบสี่ นัดในเกมลีกครับยิงไป ห้า ประตูแล้วก็มี คิโยทาเกะนะครับที่ลงเกมลีกไปทั้งหมด สิบแปด นัดยิงไป หนึ่ง ประตูนะครับที่จะคอยประสานงานกันนะครับ อมองแล้วว่าเชื่อว่าโอซาก้าครับน่าจะเอาจริงในเกมนี้ครับที่นัดที่แล้วก็น่าจะ ส่งชุดสำรองมาเป็นสัดส่วนมากนะครับแล้วก็ วันนี้ก็คงจะปิดจ็อบได้อย่าง สบายๆนะครับก็เชื่อว่าคุณภาพนักเตะแล้วก็ คุณภาพทีมครับก็เหนือกว่าการท่าเรือชัดเจนอยู่แล้วครับก็วันนี้คาดว่าโอซาก้านะครับจะชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะฮะ ต่อกันคู่ที่สองครับสาธารณเช็คครับพบกับเดนมาร์กครับก็เป็นโปรแกรมยูโรนะครับก็คู่นี้ก็เตะกันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตรงครับที่สนามบากิโอลิมปิยาสตาดิโอนูนะฮะที่ เป็นสนามกลางนะฮะ สำหรับฟอร์มทั้งคู่ครับที่พบกันมาล่าสุดครับก็เสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ครับมาเริ่มกันที่เช็คครับ ห้านัดหลังสุดครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับสำหรับเดนมาร์กครับชนะสองแพ้สามนะครับเรามาดูความพร้อมของเช็คครับกุนซือโยสราฟ ซิมฮาวีนะครับก็พาทีมฝ่านฮอลแลนด์มาแบบพลิกล็อกครับด้วย สกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับก็ จะได้ตัวเยน บอริกส์นะครับแบ็กซ้ายคนสำคัญก็เพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาครับก็น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทันทีครับส่วนแกนหลักรายอื่นก็ยึดชุดเดิมจากที่ชนะฮอลแลนด์มาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับก็มีแพทริกชีคครับดาวยิงตัวเก่งครับปักหลักเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็ปล่อยลูคัสโมปูนะครับก็แล้วก็มีแอนโตนิโอบาลัสนะครับแล้วก็ยาคุม ยังโต้ครับที่จะเป็นสามประสานแดนกลางอยู่ ด้านหลังของกองหน้านะครับสำหรับเดนมาร์กครับก็คูเปิลเยอรมันครับพาทีมโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมครับเนื่องจากชนะสองเกมติดครับ ยิงรวมกันแปดลูกนะครับจึงน่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมครับเทคนิคเดิมเป็นหลักครับอย่างไรก็ตามครับ ไซมอนเคียร์ครับประกันหลังกัปตันทีมครับก็ ต้องลุ้นเช็คอาการความฟิตอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ว่าจะบาดเจ็บหายทันหรือไม่ครับ สำหรับผลงานครับก็ใกล้เคียงกันเลยทีเดียวครับสำหรับเช็คแล้วก็เดนมาร์กนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเดนมาร์กครับก็น่าจะ มีพลังฮึดมากกว่านะครับเพราะว่าที่ผ่านมาครับก็เห็นได้ชัดว่าสปิริตครับก็ สุดยอดอยู่แล้วครับสำหรับทีมเดนมาร์กครับก็วันนี้ก็ฟันธงไปที่เดนมาร์กชนะเช็คครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะฮะ เรามาปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับก็เป็นเกมระหว่างยูเครนพบกับอังกฤษนะครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลาตีสองครับที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกครับที่ประเทศอิตาลีครับก็เตะกันที่สนามกลางนะครับสำหรับทั้งคู่ครับที่พบกันมาล่าสุดครับก็ย้อนไปเมื่อคัดบอลโลก สองพันสิบสี่ เลยทีเดียวนะครับก็เสมอกันด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ครับมาเริ่มกันที่ยูเครนกันเลยครับก็ชนะสองครับแพ้สามครับสำหรับอังกฤษนะครับก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับมาเริ่มกันที่ยูเครนครับกุนซืออังเดเชฟเชนโกครับเพิ่งจะเอาชนะสวีเดนมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับในช่วงต่อเวลาพิเศษครับสำหรับสภาพทีมล่าสุดก่อนทำศึกครับก็จะไร้เงาอาแตมเวนซิดินนะครับก็หัวหอกวัย ยี่สิบห้า ปีครับที่มีอาการเจ็บหนักจากแมตช์ดังกล่าวก็จะต้องพักอย่างน้อยหกเดือนเลยทีเดียวครับเช่นเดียวกับเดนิสปาบอฟนะครับแนวรับหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีครับซึ่งเดี้ยงและก็ถอนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคาดว่าเชฟเชนโก้ครับก็จะมาในแผนระบบสามห้าสองนะครับก็โดยมีอังเดรยานโมเรนโก้นะครับแล้วก็มีเรมัน ยาเลมชุกนะครับที่จะคอยล่าตะข่ายสำหรับวันนี้นะครับ มาดูทางอังกฤษกันบ้างครับเกเรต เซาเกตครับเพิ่งจะชนะเยอรมันไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับในรอบที่ผ่านมาครับสำหรับสภาพทีมในวันนี้ก่อนฟาดแข้งครับก็จะได้ตัวเมสันเมาส์ครับกลับมาครับมีเบนชิเวลครับสองแข้งครับที่สโมสรเชลซีกักตัวครบเรียบร้อยครับคาดว่าเกเรต เซาเกตจะจับทัพในระบบ สาม สี่ สาม นะครับก็โดยมีเมาส์ครับแฮร์รี่เคนครับที่ยืนเป็นหน้าเป้าก็มีราฮิมสเตอร์ลิงครับเป็นสามประสานแดนหน้าครับราตะข่ายครับก็มีเดแคนไรท์ครับแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับที่จะปักหลักตามส่วนแดนกลางนะครับส่วนผู้รักษาประตูก็จะใช้จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับแล้วก็มีคายวอลเกอร์ครับจอห์นสโตนแฮร์รี่มักควายแล้วก็คีแรนทิปเปียนะครับสำหรับแดนหลังนะฮะ ถ้าไม่เกิด อาการอาเพศในนัดนี้ก็เชื่อว่าพลพรรคสิงโตคำรามอังกฤษครับน่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างไม่ยากเย็นครับพวกเขาได้เปรียบทั้งขุมกำลังพอสมควรครับเรื่องสภาพความสดของนักเตะครับและแถมผลงานมาตรฐานก็จะดูเหนือกว่าเยอะครับฉะนั้น เก้าสิบ นาทีดูคงแล้วไม่มีปัญหาครับถ้าอังกฤษไม่ประมาทนะครับก็เชื่อว่าอังกฤษจะชนะสวีเดนไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ